ายฟ้าครับ ที่
ไปขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ย
นั่งรอครับอันนี้สายฟ้าที่สายฟ้านั่งรอครับนอนรอแล้วครับ ดูคู่นี้ครับ ไอชนะนี่เข้าไปชิงแล้วตอนนี้ บางพัดอาโต้กลับมาตอนนี้ อ่าครับกรรมการครับหยุดเวลาแป๊บนึงครับกรรมการ กรรมการครับ
ไปมานี่เฮ้ยมานี่เร็ว เดี๋ยวนี่ เอาทำแบบเมื่อกี้แต่ว่าจบเร็วหน่อยจบเร็วเขาจับไม่ทัน รับช่วยกันรับด้วย ตัววายตัววาย ไปมาไปเดินไปเดินไปเดินดิ
เบอร์สามเบอร์สามนะครับชักเกอร์เบอร์ห้าเบอร์ห้าชักเกอร์เบียชักเกอร์เบียชักเกอร์ติดผู้รักษาประตู อ๋อทัดบอลครับทัดบอล เบียชักเกอร์ได้เตะมุม เบอร์สามเบอร์สามที่มาติดผู้เล่นบางพัดเบอร์สี่แจ็คเข้าไปออกหลังไป ผู้เล่นบางพัดได้เตะ ผู้เล่นบางพัดได้ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูให้กับเบอร์สิบ เบอร์สิบ เบอร์สิบบางพัด เบอร์สี่ เบอร์หกเบอร์หกลงไปเบอร์หกเบอร์จะมาผู้สามประตูยังไม่ออกครับตอนนี้ผู้สามประตู
เนี่ยเราเล่นแบบนี้นะก้าย่าคุณ
เพียงไป
เล่นแบบนี้เป้าหนึ่งเท่หลุดเลย กล้าลงได้ ไอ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 ซีมาซีซีเร็ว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 
เดี๋ยวจะเกิดตกกับ
มาหาหาเช่
นักเตะทุกท่านนะครับผูกเชือกรองเท้าให้แน่นนะครับ
ไปดีเลยไปดีเลย
ถ้ารองเท้าท่านลอยอันตรายโดนหน้าใบเหลืองครับ แต่ถ้าไม่เจตนาอาจจะเป็นแค่เตือนครับ น้องๆหนูๆทุกท่านครับเชือกรองเท้าผูกให้แน่นนะครับ มันอันตรายอาจจะลอยไปโดนหน้า ทีมผู้ต่อสู้นะครับเรียบร้อยครับมาตอนนี้ครับ PS Soccer นำไปหนึ่งต่อศูนย์ครับตอนนี้โดยเบอร์สี่ครับ
เมื่อกี้เองเอง
เอาแล้วครับตอนนี้ บางพลัดอยู่เฉยไม่ได้ครับตอนนี้บางพลัดอยู่เฉยไม่ได้แล้ว
ทำเร็วทำเร็ว
แล้วเบอร์หกเบอร์หกยังเอาเบอร์ ห้า เบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์สิบเบอร์สิบก็เบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้าบางพลัดเบอร์ห้าบางพลัด เบอร์ห้าจะก็เบอร์ห้าเบอร์ห้าบางไงเบอร์ห้าบางพลัดเอาไปไปกับเบอร์บางไงเบอร์หกเบอร์หกเบอร์หกเบอร์สิบเบอร์สิบเบอร์สิบไปเลยเบอร์สิบไปเลยเบอร์สิบไปเลยไปเลย เรียบร้อยครับตอนนี้ตีเสมอแล้วครับตอนนี้
เฮ้เมื่อกี้จ่ายมายิงเลย
สโมสรบางพลัดครับตอนนี้
เฮ้ยเขาเคลียร์
ตีเสมอ
เฮ้เขาเคลียร์
เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตอนนี้ เปียชักเกอร์ได้เขียนมาครับเบอร์สี่เบอร์สามเบอร์สามกับเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์สี่เบอร์สี่เยี่ยวให้ครับมาติดผู้เล่น บางพลัดสกัดออกข้างไว้
ตามคู่มาด้วย
กล้าลองขยับดูสิ
เบอร์สามเบอร์สามบังบอลอยู่เบอร์สามบังบอลเบอร์สามบังบอลบังบอลตรงไหนเดี๋ยวเพื่อนบางพลัดยังไงเบอร์หก เดี๋ยวบางพลัดยังไงเจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดบางพลัดเบอร์เจ็ดบางพลัดจะไปเติม เรียบร้อยตอนนี้เบอร์เจ็ดครับตอนนี้บางพลัดนำไปสองประตูต่อหนึ่งครับโดยเบอร์เจ็ดครับไอ้โรด
เฮ้ยเฮ้ยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ไป
เอาละครับตอนนี้อยู่เฉยไม่ได้กันครับตอนนี้กลับมาเป็นฝั่ง
เพื่อนแบ็คมูฟลงมา
พีเอชเกอร์อยู่เฉยไม่ได้ครับตอนนี้โดนนำไปสองต่อหนึ่งครับตอนนี้เดินขึ้นมาครับ
ยิงเดิน
เบอร์สี่ยิงชิปไปว่าไง ออกหลังไปครับ
ลงมาสามลง
ตัวเรื่องขึ้นขึ้นมา บางพลัด เบอร์ห้า
อาร์ตยืดออกมาดิ
เอาหกติดกันได้ตอนนี้เบอร์สาม
ไอ้เป๊ไป ไปดูด้านนี้ด้วยเขาว่างเปล่า เราได้เราได้
อ๋อไม่ชนครับเดี๋ยวขอโทษขอโทษครับพอดี เล่นตามเกมครับเล่นตามกฎเลยครับหยุดเกมก็กลัวเดี๋ยวเกมแรงครับเดี๋ยวเกมแรงครับ อยู่ย้อนหลังครับตอนนี้ พอดี
ไป save เพื่อนด้วยดิ
เลยครับตอนนี้เล่นครับเล่นครับตอนนี้เปียช็อกเกอร์
มาไปเล่นมา เช่เช่ อาร์ตอาร์ต
เล่นบางพลัดครับตอนนี้
ยิง ไป
บางพลัดได้มาดูเบอร์ยังไง เป็นผู้สาประตู
เช่ตามตัวมาก่อน
นิดหน่อยต้องขออภัยครับวันนี้กำลังตามตามเกมอยู่ครับตอนนี้ อยู่ที่ ยังไม่ ยังไม่ออกครับตอนนี้เบอร์หกเบอร์หกว่าไง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปอย่าเล่นยาก
เบอร์สี่เบอร์สี่ เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สามเบอร์สามก็เบอร์สี่
ตามคู่
PS soccer
ไป
PS soccer ได้เบอร์ห้าโอ้โหไม่ทันครับตอนนี้
ไอ้ไปดูคู่ด้วย ขยับตัดกลาง ลงเอาลงเอา
เบอร์ห้าเบอร์ห้าบางพัดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดไอ้โหลก็ช่างไว้ไอ้โหลก็ช่างไว้ไอ้โหลก็ช่างไว้เบอร์สิบเบอร์สิบยังไง
ลงมารับลงมาบีมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลง PS soccer
เฮ้ย ลงมารับเร็ว
เออ สามตู้เล่นเออเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้ากับเบอร์สี่ เบอร์ห้า PS soccer ให้กับเบอร์สามเบอร์สามหนึ่งบอลหนึ่งลองอยู่เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดบังบอลอยู่เบอร์สิบเอ็ด
อิงลงดิอิง
สิบเอ็ดให้กับเบอร์ห้าเบอร์ห้า เบอร์สามเอาแล้วครับตั้งครับเบส PS soccer เบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามว่าไงเบอร์สามให้กับเบอร์สิบเอ็ดมา
ไปได้ไปกระชาก
บางพัดได้เบอร์ห้า
ไอหานมาไปไอหานมา balance ไปไอหานมา balance ไป
เบอร์สิบ
ไปไปอีก ไปแล้ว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 
เบอร์ห้าเบอร์ห้าบางพัดตรงห้าติดผู้เล่น PS soccer เบอร์สิบเอ็ดตรงไงอยู่ดีแนนเบอร์เจ็ดใช่ไหมนะต้นตีผู้สาวตรงไปลงมายังไม่ออกตัวนี้เบอร์ห้า PS soccer PS soccer เบอร์สิบเอ็ดสิบเอ็ดให้กับเบอร์สี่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 ยังไงเบอร์สี่ก็ช่างว่าเบอร์สี่เบอร์สี่ยิงไปเลยตีผู้สาวตัวตอนนี้
เฮ้ย
PS soccer ได้ลูกเตะข้าง
ลงเลย
โอ้ครับประตูครับลูกออกไปแล้วครับลูกออกไปแล้ว เดี๋ยวครับตอนนี้บางพัด สาวตัวให้กับเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดกับเบอร์สิบ
เช่สายเช่ เฮ้ยเฮ้ย
เป็นเชคเกอร์ได้แล้วบุกสาวตู้
ไอ้ไปดูซ้าย
ลูกเพียงมาให้กันนะเอาเบอร์สิบไม่ไม่ทันครับตอนนี้
เช่เช่เช่ไปเช่ขึ้นไปเช่เช่ไปเลยเช่ อิงอิง ไอ้ไป balance ดิ
ไงเบอร์เบอร์เจ็ด
ไอ้ไป balance ไปดิ
ทีมบอลตอนนี้เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดกับเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่บังมันอยู่ไงเบอร์สี่เบียสเบียสเกอร์เบียสเกอร์ตีผู้เล่นบางพัดอยู่ยังไง อ้าวผู้เล่นบางพัดออกข้างไปได้
เช่ยืนต่ำกว่าบอลยืนต่ำกว่าบอล
เบียสเกอร์เริ่มเตะข้าง เบอร์สามเบอร์สามกับเบอร์ห้าอ่านตัวเจ้า สามตู้ ตู้เตะมา เบอร์สิบเอ็ดเอาไงเบอร์สี่เบอร์สี่เอาไง โอ้เก่าตอนนี้เบอร์หกเบอร์วังพัดเบอร์หกวังพัดเบอร์ไง
ตั้งใหม่ตั้งใหม่
เดี๋ยวเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดชิปแบงหน้าเดี๋ยวเบอร์สิบ เบอร์สิบบางพัดยังไงเอามาข้างหน้าตีสามตู้ไปเลย เรียบร้อยครับตอนนี้ บางพัดนำไปสี่ สามประตูต่อหนึ่งครับโดยเบอร์หกครับแหมสอยขึ้นมาสามสองแปรไปแล้ว ครับตอนนี้แก้เกมครับตอนนี้ เปียเชคเกอร์แก้เกมครับตอน เอาหมดเวลาการแข่งขัน